สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่ม C นะคะ จะมาพูดถึง DOCKER ที่เป็น Engine ตัวหนึ่งนะคะ ที่มีการทำงานในลักษณะของการจำลองสภาพแวดล้อมขึ้นมาบนเครื่องเซิร์ฟเวอร์ และกำลังเป็นที่รู้จักในปัจจุบัน เราไปทำความรู้จักกับ DOCKER กันเลยค่ะ DOCKER คืออะไร DOCKER เป็นหนึ่งในซอฟต์แวร์คอนเทนเนอร์ตัวหนึ่งนะคะ ที่มีการทำงานในลักษณะการจำลองสภาพแวดล้อมขึ้นมาบนเครื่องเซิร์ฟเวอร์ เพื่อใช้งานในการรัน service ที่ต้องการ มีการทำงานคล้ายคลึงกับ Virtual Machine แต่มีข้อแตกต่างที่ชัดเจนก็คือ Virtual Machine ที่รู้จักกันก่อนหน้านี้เนี่ย จะเป็นการจำลองทั้ง โอ เอส เพื่อใช้งาน และหากต้องการใช้งาน service ใดๆ จะต้องติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ แต่สำหรับ DOCKER แล้วจะใช้คอนเทนเนอร์ในการจำลองสภาพแวดล้อมขึ้นมาเลย เพื่อใช้งานสำหรับหนึ่ง service ที่ต้องการใช้เท่านั้น โดยไม่ต้องมีส่วนของ โอ เอส เข้าไปเกี่ยวข้องเหมือน Virtual Machine ทำให้ซอฟต์แวร์เหล่านั้นเนี่ยทำงานด้วยโดยไม่ไปรบกวนกันค่ะ ซอฟต์แวร์ตัวอื่นในระบบปฏิบัติการเดียวกันเนี่ย เราสามารถนำคอนเทนเนอร์ไปติดตั้งบนเครื่องคอมพิวเตอร์ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์เครื่องอื่นได้เลย โดยที่โปรแกรมภายในนั้นเนี่ยยังทำงานได้ปกติค่ะ DOCKER นะคะ เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมานี้ เนื่องจากสามารถใช้งานได้อย่างสะดวก และก็ตอบสนองความต้องการของผู้พัฒนาโปรแกรม แล้วก็ผู้พัฒนาระบบค่ะ คอนเทนเนอร์แตกต่างจาก Virtual Machine อย่างไร อย่างที่กล่าวไปด้านต้นนะคะว่าข้อแตกต่างหลักๆของคอนเทนเนอร์แล้วก็ Virtual Machine เนี่ย คือคอนเทนเนอร์สามารถจำลองสภาพแวดล้อมขึ้นมาได้เลย โดยไม่ต้องพึ่ง โอ เอส เหมือน Virtual Machine และเมื่อ Virtual Machine เนี่ยต้องมีการพึ่ง โอ เอส จะทำให้เกิดการ Overhead ขึ้นมาได้ค่ะ เนื่องจากว่ามันต้องมีการแบ่งทรัพยากรไปใช้ ไม่ว่าจะเป็น ซี พี ยู Memory หรือ Disk ทำให้มีการเปลืองทรัพยากรมากกว่าแบบคอนเทนเนอร์ค่ะ เกี่ยวกับโลโก้ของ DOCKER เนื่องจาก DOCKER นะคะ เป็นเครื่องมือในการจัดการคอนเทนเนอร์ที่บรรจุซอฟต์แวร์ต่างๆ สำหรับทำการ deploy ในโลกของ Software Development ทีมออกแบบเนี่ยจึงมีการเปรียบเทียบ DOCKER เป็นปลาวาฬที่กำลังว่ายอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก และกำลังขนคอนเทนเนอร์แต่ละอันเนี่ย แล้วก็จะส่งมอบคอนเทนเนอร์ให้ถึงจุดหมายอย่างปลอดภัยค่ะ แล้วทำไมเราต้องใช้ DOCKER ล่ะ ด้วยความที่ในปัจจุบันนะคะ ระบบปฏิบัติการต่างๆ มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น ผู้คนก็จะเลือกใช้สภาพแวดล้อมหรือว่า environment ตามความชอบและความถนัดของตัวเอง ทำให้เวลาที่ร่วมทีมกันพัฒนาสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมา ทุกคนในทีมก็ต้องเตรียม environment แบบเดียวกันจะได้ทำงานด้วยกันได้ค่ะ ซึ่งเราก็จะพบว่าบางคนก็จะใช้ Windows บางคนใช้ Mac โอ เอส บางคนใช้ Linux หรือว่าแม้กระทั่งซอฟต์แวร์เวอร์ชันยังเป็นคนละตัวกัน ทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นค่ะ แล้วก็จะยากต่อการนำชิ้นงานของทุกๆคนเนี่ยมารวมกัน ทำไมในปัจจุบัน DOCKER ถึงได้รับความนิยมมาก เหตุผลหลักเลยก็คือ สามารถใช้งานได้อย่างสะดวก แล้วก็ตอบสนองความต้องการของผู้พัฒนาโปรแกรม หรือว่าผู้ดูแลระบบได้ เพราะใช้งานง่ายด้วย สาม step ก็คือ Build Ship and Run อีกทั้งมีประสิทธิภาพสูง แถมยังมี community ที่ใหญ่มาก สามารถสอบถามปัญหาเมื่อพบกับคนในชุมชนได้ค่ะ
สำหรับ DOCKER Architecture หรือสถาปัตยกรรมของ DOCKER ตัว DOCKER Engine นั้นจะทำงานแบบ Client Server เมื่อติดตั้ง DOCKER ลงบนเครื่องของผู้ใช้งาน โดยจะแบ่งเป็น DOCKER Client และ DOCKER Server หรืออาจเรียกอีกอย่างได้ว่า DOCKER Host ซึ่งจะเป็นตัวหลักในการทำงานของ DOCKER นั่นเองครับ แต่ถ้าดูในการทำงานนะครับ DOCKER Client จะทำหน้าที่ในการส่งคำสั่งไปยัง DOCKER Server ตัวอย่างเช่น สั่งให้ทำงานใช้ DOCKER Run สั่งให้สร้าง Image ใช้ DOCKER Build สั่งให้ดึง Image มาจากส่วนกลางใช้ DOCKER Pull เป็นต้นครับ สำหรับส่วนฟังก์ชันที่รับคำสั่งมาจาก DOCKER Client คือ DOCKER Daemon ซึ่งจะอยู่บน DOCKER Server ส่งผ่าน REST เอ พี ไอ บน Unix DOCKER หรือ Network Interface ครับ ในส่วนของ Image คือ Lightweight Standalone Executable Package รวมทุกอย่างที่จำเป็นในการทำงานของซอฟต์แวร์และแอปพลิเคชันนั้นๆ ประกอบไปด้วย Code Runtime Libraries Environment Variables และ Config File โดยสามารถใช้ Image ในการสร้างคอนเทนเนอร์ขึ้นมาและสั่งให้ทำงานนั่นเองครับ และสุดท้ายในส่วนของคอนเทนเนอร์นั้นคือ Runtime Instance ของ Image โดยทำงานแยกจากส่วนของ Host Environment โดยคอนเทนเนอร์จะติดต่อกับ Host Files และ Port ที่กำหนดไว้เท่านั้นครับ
ส่วนประกอบของ DOCKER มีทั้งหมด สาม ส่วนด้วยกัน คือ DOCKER File DOCKER Image และ DOCKER Container หนึ่ง DOCKER File คือ Text Document ที่ระบุการใช้งานและคำสั่งทั้งหมด เพื่อเอาไว้ประกอบร่าง DOCKER Image ขึ้นมา โดยใช้คำสั่ง DOCKER Build เพื่อสร้างเป็น DOCKER Image ค่ะ สอง DOCKER Image เป็นเสมือนตัวต้นแบบของคอนเทนเนอร์ ซึ่งภายในจะประกอบไปด้วยแอปพลิเคชันต่างๆ ที่มีการติดตั้งไว้เพื่อใช้งานสำหรับ service นั้นๆ รวมทั้งมีการ config ค่าต่างๆ ไว้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็นำมาสร้างเป็น DOCKER Image บน Registry เพื่อนำไปใช้งาน ทั้งนี้ผู้ใช้สามารถสร้าง DOCKER Image สำหรับใช้งานเองได้อีกด้วยค่ะ DOCKER Image Concept ประกอบไปด้วย Image จะเป็นตัว Read Only Template ที่เอาไว้สร้างคอนเทนเนอร์ Image จะสร้างโดยใช้คำสั่ง DOCKER Build ซึ่งใครๆก็สามารถสร้างได้ Image ตัวหนึ่งจะประกอบไปด้วย layer ของ Image อื่นๆ และ Image จะถูกจัดเก็บไว้ที่ DOCKER Registry เกี่ยวกับ Registry และ Repository Registry คือที่ที่เอาไว้เก็บ Image เราสามารถสร้าง Registry เองก็ได้ หรือว่าจะใช้ Public Registry ของ DOCKER ที่ชื่อว่า DOCKER Hub ก็ได้เช่นกัน ภายใน Registry จะมี Repository เอาไว้จัดเก็บ Image แต่ละตัว DOCKER Repository แต่ละอันที่รวบรวม Image ตัวเดียวกัน แต่ต่างเวอร์ชันกัน แยกโดยใช้แท็กค่ะ DOCKER Container สามารถมองได้เสมือนกล่อง ซึ่งนำ DOCKER Image มาติดตั้งไว้ เพื่อให้สามารถใช้งาน service ที่ต้องการจาก Image นั้นๆ ได้โดยในคอนเทนเนอร์แต่ละตัวจะมีการใช้งาน RAM ซี พี ยู ไฟล์ config ต่างๆ เป็นของแต่ละคอนเทนเนอร์เอง และก็ยังสามารถสั่ง Start Stop ได้ที่คอนเทนเนอร์นั้นๆ อีกด้วยค่ะ สำหรับคอนเซ็ปต์ของ Docker Container ถ้าเปรียบ Image เป็นคลาสแล้ว Container ก็จะเป็น Instance ของคลาสนั้นๆ Container จะถูกสร้างมาจาก Image ซึ่งภายใน Container ก็จะมี Binary และก็ Dependency ทั้งหมดที่จำเป็นในการรันโปรแกรมที่ต้องการค่ะ
ต่อมานะคะเราจะพูดถึงข้อดีของ DOCKER ก็จะช่วยในเรื่องของ Save Time สามารถลงโปรแกรมเพื่อใช้งานได้ภายในไม่กี่วินาที Save Cost ประหยัดค่าใช้จ่ายมากขึ้น เพราะใช้ทรัพยากรน้อยลง Save Data Storage ประหยัดพื้นที่เก็บและติดตั้งระบบได้รวดเร็วกว่าการทำ Virtual Memory ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ Easy to Scale สามารถขยายระบบได้ง่ายเพื่อรองรับจำนวนผู้ใช้ที่มากขึ้น และยังสามารถดึง Resource ของเครื่องมาใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ซึ่งต่างกับ Virtual Memory ที่มักจะติดข้อจำกัดของเครื่อง Environment Managing ด้วยรูปแบบที่เป็น Image สำเร็จรูป ทำให้เราสามารถติดตั้งโปรแกรม หรือตั้งค่าระบบได้ภายในไม่กี่วินาที และเพียงแค่ไม่กี่คำสั่งเท่านั้น Portability ทำให้ย้ายไปยังระบบ ไอ ที Infrastructure อื่น ๆ ได้ง่าย ไม่ต้องเสียเวลา Set up โปรแกรมใหม่ทีละเครื่อง และช่วยลด Error ที่อาจจะเกิดจากการนำระบบขึ้น Production Community Hub ได้รับการพัฒนาและอัปเดตฟีเจอร์ใหม่เรื่อย ๆ มี Community สำหรับแลกเปลี่ยนข้อมูลต่าง ๆ มากมายค่ะ เมื่อพูดถึงข้อดีกันไปแล้ว ต่อมามาดูข้อเสียกันบ้างนะคะ ตอนเริ่มแรกที่ DOCKER ถูกสร้าง มันถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการรันบน Linux เท่านั้น ที่เราสามารถรัน DOCKER บน Windows และ Mac ได้นั้น เพราะเมื่อเราลง DOCKER ใน Windows และ Mac จะมีการสร้าง Virtual Memory ที่เป็น Linux เพื่อมารัน DOCKER อีกที ทำให้ประสิทธิภาพการทำงานอาจจะไม่สามารถทำได้สูงสุดเท่ากับการรันบน Linux ค่ะ และอีกข้อหนึ่ง DOCKER ไม่เหมาะกับการจัดการ Resource บนเครื่องใหญ่ ๆ หรือไม่เหมาะกับโปรแกรมที่ออกแบบมาเพื่อทำงานบน Virtual Memory สุดท้ายนี้ Learning Curve ที่สูงเกินไป เนื่องจากเป็นการทำงานเกี่ยวกับ โอ เอส และ Network รวมถึงการจัดการทรัพยากรต่างๆ ทำให้ต้องอาศัยเวลาในการเรียนรู้ที่ค่อนข้างมากค่ะ
ครับผม นี่จะเป็นการสอนการใช้งานของ DOCKER นะครับผม ในส่วนแรกจะเป็นในส่วนของวิธีการติดตั้ง DOCKER นะครับ โดย Windows ที่ใช้ในการสาธิตการติดตั้งนั้นจะเป็น Windows สิบ Home ครับผม โดยสิ่งที่จะต้องเตรียมสำหรับการติดตั้งก็คือ หนึ่ง Docker Desktop Installer สอง ไฟล์สำหรับการอัปเดต Windows Subsystem for Linux นะครับ สาม ไฟล์สำหรับทำการเปิดใช้งาน Hyper-V สำหรับ Windows สิบ Home ครับ โดยไฟล์ Docker Desktop Installer นั้นเราสามารถทำการดาวน์โหลดได้ทางเว็บไซต์ของ DOCKER ครับผม โดยขั้นตอนแรกสำหรับ Windows สิบ Home ครับ ให้ทำการเปิดใช้งาน Hyper-V โดยการคลิกขวา Run as Administrator นะครับผม จากนั้นรอให้ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เมื่อติดตั้งตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราทำการอัปเดตตัว Windows Subsystem นะครับ เมื่ออัปเดตเสร็จแล้ว ให้เราไปที่ Search Bar พิมพ์ Turn Windows Feature on or off นะครับ ให้เราทำการเลือก สาม สิ่งนี้นะครับ หนึ่ง Hyper-V สอง Virtual Machine Platform สาม Windows Subsystem for Linux ครับ จากนั้นกดโอเค ทำการติดตั้งตัว Docker Desktop ได้เลยนะครับผม เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ทำการกดปิดไปได้เลยนะครับ หากเราต้องการทำการดูคำสั่งของ DOCKER ให้เราทำการเปิด Command Line ครับ จากนั้นพิมพ์คำว่า DOCKER ครับผม เราก็สามารถดูชุดคำสั่งทั้งหมดของ DOCKER ได้นะครับ โดยเราสามารถเช็คเวอร์ชันของ DOCKER ได้โดยการพิมพ์ docker dash v ครับผม หรือว่าเราจะทำการ pull image จาก Docker Hub โดยใช้คำสั่ง docker pull ครับ หรือใช้คำสั่ง docker run และนี่ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการติดตั้ง DOCKER สำหรับ Windows สิบ Home ครับผม
ครับผมในส่วนนี้จะมาสอนเกี่ยวกับ DOCKER คู่กับ Node.js นะครับ อันนี้จะเป็นไฟล์ index dot js ที่เราเตรียมไว้นะครับ แล้วก็แพ็กเกจต่างๆนะครับผม เกี่ยวกับตัว Node.js หมดเลยนะ แล้วก็จะมีตัว Node Module ด้วยนะครับผม อันนี้จะมาดูในส่วนของ DOCKER นะครับผมตอนแรกให้เรากด new file ขึ้นมานะครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่า docker file นะครับผม โดยใช้เป็นตัว D ตัวใหญ่นะครับผม แล้วก็ตัวคำสั่งนะครับผม from นะครับผม เป็นการใช้ Node เวอร์ชันสิบสี่ นะครับผม อ้างอิงจากตัว Node Docker Hub นะครับ สามารถใช้ได้หลายเวอร์ชัน สามารถดูได้จากตัว Node Docker Hub ใน Google พิมพ์เข้าไปได้เลยนะ แล้วก็ต่อไปจะเป็น env นะครับผม เป็น environment ก็คือการจะให้ตัว node underscore env นะครับผม เท่ากับตัว production นะครับผม ต่อไปเป็น work dir นะครับผม จะเป็นการ set work dir path ที่จะเข้าตัว container นะครับ ต่อไปเป็นการ copy file นะครับผม ที่อยู่ใน localhost ทั้งหมดไปยังตัว destination นะครับผม แล้วก็ต่อไปเป็นการให้มันรันตัว npm install production นะครับ แบบเจาะจงเข้าไปนะครับผม แต่ที่เป็นตัว dependent มันจะไม่ลงให้นะครับ ต่อไปเป็นการ copy ไฟล์ทั้งหมดนะครับ เมื่อหลังเรา install เสร็จแล้ว ต่อไปเป็น expose สามพันนะครับผม คือให้คนนอกสามารถเข้าไปหาคอนเทนเนอร์ได้นะครับผม ต่อไปเป็น cmd นะครับ ให้ทำการ node แล้วก็เป็นวรรคแล้วก็เป็นการรันตัว index dot js ขึ้นมานะครับผม อันนี้คือเมื่อเรารันตัว node dot js นะครับผม มันจะเป็น status OK กับ node env เป็น development นะครับผม ต่อไปเราทำการใช้คำสั่งนะครับผม docker build นะครับผม แล้วก็ตามด้วยจุดนะครับผม เป็นการ build ไฟล์ในโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับผม แล้วก็ตามด้วย p นะครับ ตามด้วยชื่อนะครับผม อันนี้ก็คือการสร้างตัว image ขึ้นมานะครับผม สังเกตว่ามันจะรันตัวคำสั่งของเราทั้งหมดในนี้นะครับผม อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับผม แล้วต่อไปให้เราทำการเช็คนะครับผม โดยการพิมพ์ว่า docker เว้นวรรค image นะครับผม นี่ครับผมชื่อตัว image ที่เราสร้าง build ขึ้นมาเมื่อกี้นะครับผม เมื่อ ยี่สิบสาม วินาทีที่แล้ว ต่อไปจะเป็นการรันตัว docker นะครับผม ก็คือเป็น docker run แล้วก็ขีด d นะครับผม คือการให้มันรันเป็นแบบ background นะครับผม ต่อไปจะเป็น สามพัน อันนี้คือ port นะครับผมที่เราเซตไว้ในตัว node dot js นะครับผม แล้วตามด้วยอ่าเป็นชื่อ อันนี้คือชื่อของตัวคอนเทนเนอร์นะครับผม แล้วก็แล้วก็เป็นวรรคแล้วก็ตามด้วยชื่อของตัว image ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นะครับ โอเคนะครับผมว่าตัวนี้จะเป็นตัว ไอ ดี ของ Docker ที่เขาให้เรามานะครับผม โดยเราสามารถเช็คได้จาก docker log ps เห็นไหมครับว่าตัว ไอ ดี ข้างหน้ามันจะตรงกันนะครับ หรือเราจะเช็คจากตัวโปรแกรม Docker ก็ได้นะครับผม อันนี้คือตัว image ที่เรา build ไปตอนแรกนะครับ อันนี้จะเป็นตัว container ที่เราไอ้นี่สร้างขึ้นมานะครับผม สามารถเช็คได้จากตัวนี้นะครับ ตอนแรกมันเป็น development นะครับผม เมื่อเราทำการกด refresh มันจะเปลี่ยนเป็น production นะครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้คือตัว Docker run แล้ว มันจะทำการเปลี่ยนจาก node env ของไฟล์ index dot js นะครับผม จาก development เป็นตัว production นะครับผม ต่อไปเมื่อเราทำการหยุดนะครับผม เราสามารถสั่งได้จากตัว cmd หรือ command line นะครับผม หรือจะเข้าไปจากตัวโปรแกรมก็ได้นะครับผม ถ้าในตัว cmd ให้เราพิมพ์ docker เว้นวรรค stop นะครับผม หรือในโปรแกรมก็คือกดหยุดตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเราทำการหยุดเสร็จแล้วนะครับผม จากตัวโปรแกรมนะครับผม มันจะแสดงเป็นสีเทาแทนจากสีเขียวนะครับ นี่นี้เราสามารถมาเช็คได้จากการพิมพ์ docker ps นะครับผม ก็เช็คว่ามีมี docker container ตัวไหนที่รันอยู่หรือเปล่า เนื่องจากเราไม่ทำการรันนะครับผม มันจึงไม่ขึ้นอะไรมาให้นะครับ นี่เราจะไปรันใหม่นะครับ แต่ขอเช็คจากตัวนี้ก่อน เมื่อเราทำการปิดแล้วนะครับผม มันจะเปลี่ยนจาก production เป็น development เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้คือการทำการสั่งรันใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะเปลี่ยนแล้วนะครับผม เราก็มาเช็คในตัว command line อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้คือเมื่อมันรันแล้วนะครับผม ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ครับผม
ตัวอย่างองค์กรที่ใช้ DOCKER ช่วยในการทำงาน สำหรับองค์กรแรกนะคะ เป็นองค์กร เอ ดี พี เป็นบริษัทในตลาดหุ้น NASDAQ เป็นบริษัทที่ให้บริการเกี่ยวกับการทำธุรกรรมขององค์กร และช่วยแก้ปัญหาทางธุรกิจให้กับองค์กรด้วยข้อมูล โดย เอ ดี พี เนี่ยได้มีการใช้ DOCKER เพื่อรองรับลูกค้ามากถึง หกแสน คน โดยมีการคำนึงถึงเรื่อง Security และก็ Scalability ค่ะ สำหรับบริษัทต่อไปนะคะ เป็น Spotify เป็นผู้ให้บริการสตรีมมิ่งเพลง รวมถึงพอดแคสต์ต่างๆ ได้ใช้ DOCKER บนเซิร์ฟเวอร์มากถึง สามร้อย เครื่อง โดยทำงานแบบ ซี ไอ ทับ ซี ดี มีการ build และ test บนคอนเทนเนอร์ตั้งแต่วันแรกของบริษัทเลยค่ะ สุดท้ายสำหรับเอกสารอ้างอิงมีดังต่อไปนี้ค่ะ และนี่ก็คือรายชื่อกลุ่มของเรานะคะ กลุ่ม C คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ปี สี่ มหาวิทยาลัย Srinakharinwirot สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ